KOBY Let's Go ค่ะ วันนี้กบจะพามากินของอร่อยกัน ที่จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นร้านขนมเบื้องที่โด่งดังและเป็นกระแสในโซเชียลเลย คนมารีวิวกันเยอะมาก ต่างบอกต่อๆกันว่า เป็นขนมเบื้องไส้ทะลัก และอร่อยด้วย แบบนี้กบจะพลาดได้ไงคะ เพื่อนๆ คะ ใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง KOBY Let's Go ช่วยกดติดตามช่อง KOBY Let's Go ด้วยนะคะ มาไหว้พระขอพรกันก่อนค่ะ ที่นี่ วัดโสธรวรารามวรวิหาร ในแต่ละวันมีผู้คนมากราบไหว้ขอพรและแก้บนกันเยอะมากๆ คนนิยมมาแก้บนด้วยไข่ต้มค่ะ มีความเชื่อกันว่าหลวงพ่อโสธรท่านโปรดไข่ต้ม และเชื่อกันว่าไข่ต้มเป็นสัญลักษณ์ของการเกิด และความเป็นสิริมงคลอีกด้วย ซึ่งไข่ต้มก็หาได้ไม่ยากค่ะ อิ่มบุญละ ถึงเวลาต้องอิ่มท้องกันบ้าง เดินข้ามถนนมาจะมีตลาดของฝาก อยู่ตรงข้ามวัดหลวงพ่อโสธรค่ะ เป็นตลาดที่ขายของฝากและมีขนมของกินเยอะมาก มีขนมจากด้วย พี่เขาให้ชิมค่ะ ลองดูนะ หนุบหนุบมีมะพร้าวหอมหอมหวานหวานๆ อร่อยอร่อย ขอบคุณร้านแม่อนงค่ะ ขนมของฝากเยอะมาก เพื่อนๆดู ไปกันต่อตามหาร้านขนมเบื้องไส้ทะลักกันค่ะ และในที่สุด เจอแล้วที่ตามหา ร้านเจนกะลา เป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทย น่ากินมากอะไส้คือทะลักจริง พี่เขาบอกว่าคิดสูตรเองเลยนะ ทั้งแป้งทั้งไส้ แป้งเห็นดำๆกบก็นึกว่าชาโค ไม่ใช่ค่ะ เป็นแป้งข้าวเหนียวดำหอมๆ ร้านจะหยุดวันจันทร์ไม่ต้องมานะคะ ขายตอนเก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นเลย ดูพี่เขาทำค่ะ บริการตัวเองจ้า สนุกสิ เราชอบอันไหนเลือกได้เลย พี่เขาบอกว่าฝั่งนี้เพิ่งขึ้น ต้องรอเซ็ตตัวก่อน อีกฝั่งหยิบได้เลย ดูดิไส้ทะลักทุกอันเลย มีสองไส้ ไส้หวานกับไส้เค็ม ได้มาแล้ว ขอชิมที่หน้าร้านกันเลย หอมค่ะ สายหวานอย่างกบ ขอชิมไส้หวานฝอยทอง ไส้จะเยอะไปไหน ไส้เยอะจริง เป็นมะพร้าวแก้วทรงเครื่อง ฟูๆกรอบๆ นุ่มๆ หวานกำลังดี ตัวแป้งจะกรอบๆหอมๆ อันละสิบห้าบาท ไม่แพงเลยค่ะ ไส้คือเยอะทะลักขนาดนี้ ดูพี่เขาใส่ไส้ สุดจริง พี่เขาจะได้กำไรไหมเนี่ย ลูกค้ามากันเรื่อยๆเลยค่ะ บอกเลยอันเดียวไม่น่าจะพอ ขอชิมไส้เค็มหน่อยค่ะ สิบห้าบาท ไส้จะเยอะไปไหน หุย อร่อยอ่ะ อร่อยคนละแบบ บอกไม่ถูก ต้องมาลองชิมกันเองนะคะ คือแป้งกรอบ บวกกับมะพร้าวแก้วทรงเครื่อง และไส้กลมกล่อมลงตัวเข้ากันดีเลยค่ะ ชอบมากเลย ฟินสุดๆ อร่อยอ่ะ ส่วนตัวกบสายหวาน ชอบฝอยทองค่ะ ไส้เขาคือแน่นๆ เยอะๆ ทะลักกันไปเลย สิบห้าบาท ไส้ทะลัก อร่อยเกินราคาห้ามพลาดนะคะ สมคำล่ำลือจริงๆค่ะ บอกเลยต้องมากินให้ได้นะคะ ถ้าใครมากราบหลวงพ่อโสธร อย่าลืมมาแวะทานขนมเบื้องมะพร้าวแก้วทรงเครื่อง รับรองความอร่อยเลยค่ะ เพื่อนๆคะ ช่วยกดติดตามช่อง KOBY Let's Go ด้วยนะคะ คลิปหน้ากบจะพาไปกินอะไร ต้องคอยติดตามนะคะ บ๊ายบายค่ะ